สอบเข้าม.4 เรื่องอนุกรมทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะอันนี้เป็นลักษณะของโจทย์อนุกรมนะฮะซึ่งมันจะต้องใช้ สูตรผลต่างกำลังสองนะครับเห็นไหมยกกำลังสองหมดเลยนะฮะโอเคมาดู A ก่อนนะครับ A เริ่มต้นวิธีการนะครับเราจะต้องมีการจับคู่นะฮะเช่นเอา500นะจับคู่กับตัวนี้ นะให้มันต่างกันอยู่2นะโอเคไหมให้มันต่างกันอยู่2เห็นไหม500กับ498ต่างกันอยู่2แล้วก็499ต่างจาก497อยู่2นะฮะก็ค่อยไล่ไปนะครับเช่นเอา500จับคู่นะฮะกับ498ยกกำลัง2ปิดไว้ก่อนนะฮะบวกกับนะฮะบวกกับ499นะฮะมาลบกับ497เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าตัวสุดท้ายคืออะไรตัวสุดท้ายคือตัวนี้301ยกกำลังสองใช่ไหมมันน่าจะลบกับใครครับตัวที่ต่างจากเขาก็คือ303นะครับยกกำลังสองโอเคไหมฮะนี่แบบนี้ เราลองดูครับผลต่างกำลังสองสุดอะไรไงสูตรว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช้สูตรหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังไปนะครับ งั้น A ตอบอะไรครับอันนี้หน้าลบหลังก็500มาลบกับใคร500ลบกับ498กับ500บวก498นะฮะไม่ต้องบวกจริงนะ แล้วมาบวกกับใคร499นี่หน้านี่หลังนะครับโอเคหน้าลบหลัง499ลบกับ497มาคูณกับ4อะไรฮะโอ้โห499บวกกับ497ไปนะครับ บวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายคืออะไรครับก็ตัวนี้309 303นะฮะมาบวกลบกับ301นะฮะคูณกับ303มา บวกกับ301นั่นเองนะครับ งั้นตัวนี้นะครับมันจะมีค่าเป็นเลขอะไรนะฮะผลต่างนะครับตัวนี้เป็นเลข2ตัวนี้เลข2ตัวนี้เป็นเลข2ใช่ไหมครับโอเค ดึงตัวร่วมออกมานะครับอันนี้เป็นเลข2อันนี้ก็เป็น500บวก499นะครับอันนี้2คูณกับ497นะฮะมาบวกกับ499นะครับ แล้วบวกกับไปเรื่อยๆจนถึงอะไรครับ2คูณกับ303บวกกับ301ไป เดี๋ยวดึงตัวร่วมครับดึงตัวร่วมมันมีเลข2เหมือนกันใช่ไหมเลข2เหมือนกันหมดเลยดึงออกมา ได้500อันนี้ก็เป็นอะไรครับ498นะโทษทีอันนี้ตัว498เห็นไหม4 500 498 499 497พวกนี้เรียงกันนะครับ เรียงกันมา499 498นะไปจนถึงอะไรครับเนี่ย302 301ใช่ไหมฮะโอ้ นะฮะ ความหมายมันก็คือถ้าเรียงใหม่นะครับก็301 302จนกระทั่งถึง300อันนี้303นะจนถึงอะไรครับ500นั่นเองอันนี้คืออนุกรมแบบ A นะครับ สนุกสนานนะนี่แค่ A นะฮะ มาดู B ครับ B คืออะไร B ก็เลียนแบบครับจับคู่ตรงนี้เลยครับ เพราะมันให้คู่การลบมาแล้วนะฮะคู่การลบมาแล้วเรียบร้อยครับผลต่างกำลังสองเช่นเดียวกันนะครับก็500นะฮะ หน้าคือ500หลังคือ499นะหน้าลบหลัง500ลบกับ499กับ500บวกกับ499นะฮะบวกกับตัวนี้498หน้าคือ498หลังคือ497นะครับ ก็เอา498ลบกับ497นะมาคูณกับนี่ก็เป็น4อะไรครับ498มาบวกกับ497นั่นเองนะครับโอเคไหม ไปเรื่อยๆแบบนี้จนกระทั่งถึงตัวสุดท้ายคืออะไรครับ302มาลบกับ301คูณกับ302บวกกับ301ไป นะฮะโอเค งั้นสรุปได้อะไรครับ อันนี้ก็ลบกันนะมันต่างกันอยู่เท่าไหร่เนี่ยโอ้ต่างกันอยู่1นะฮะนี่ก็ต่างกันอยู่1นี่ก็ต่างกันอยู่1นะครับ ก็ตัดออกไปเลย1คูณอะไรได้ตัวนั้นนะครับก็ได้500บวกกับ499บวกกับ4อะไรฮะ498นะ แล้วก็บวกกับ497บวกไปเรื่อยๆจนถึงอะไรครับเนี่ย จนถึง301ซึ่งถ้ากลับมาใหม่นะฮะก็301 302มาเลขเรียงในใช้เรียงกันทีละหนึ่งนะ302 303จนกระทั่งถึงอะไรครับ500นั่นเอง ความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ B เกิดอะไรขึ้นครับมันเหมือนกันเลยไหม เหมือนกันแล้ว301ถึง500เหมือนกันหมดเนาะ ซึ่ง A จะเป็น2เท่านะ A จะเป็น ตัวนี้คือ B ก้อนนี้คือ B นะครับ A เป็น2เท่าของ B นั่นเอง งั้นเป้าหมายคืออยากได้อะไรครับอยากได้ A บวก B ส่วนด้วย A ลบ B จะตอบยังไงดีนะครับ งั้นสุดท้ายตอบว่า แทนค่า A ด้วย 2b ไป แทนค่า A ด้วย 2b ไปนะฮะอันนี้ 2b บวก b ก็เลยกลายเป็น 3b ส่วนด้วย b ตัดกันไปงั้นข้อนี้ตอบ3นั่นเองโอเค